สวัสดีครับผม มาพบกับผม ที่ช่องแมงดานาอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้มาที่บางบอนนะครับเนี่ย ก็เดินหาต้นไม้อยู่ครับ มาทำธุระครับผม เนี่ย มาที่บางบอน จตุจักรแจ้งวัฒนะครับ นี่ครับ นู่นครับฝั่งโน้นฝั่งตลาดสดบางบอนนะครับ ดูนะครับ นี่ครับต้นโพครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับต้นโพ นี่ครับ สยามจัดโก้เก่านะครับเนี่ย นี่ครับ ตลาดสดบางบอนครับเข้าไปแต่วันนี้ไม่เข้าไปครับ อยู่ฝั่งนี้ขี้เกียจข้ามครับผมเนี่ย ก็เลยถ่ายให้ดูครับ ว่ามาที่บางบอนครับ นู่นครับป้ายใหญ่ฮะบางบอนครับผม วันนี้อากาศ ฟ้าครึ้มนะครับ ฝนจะตกครับ นี่ครับ ซอยกำนันแม้นจอมทองกาญจนาภิเษกครับผม นี่ครับเมื่อก่อนคึกคักมากเลยนะครับเนี่ย เมื่อ20 ปีที่แล้วครับผมคึกคัก คนเยอะสยามจัดโก้ครับ รถ เยอะครับ ครับ เลี้ยวซ้ายก็ออกไปสมุทรสาครนะครับ ถนนกาญจนาครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็จอมทองเพชรเกษมได้ครับ นู่นครับตลาดอาหารและผลไม้ครับตลาดสิริชัยครับผม นั่นครับตลาดสิริชัยครับ นี่ครับ เข้ามาจอดรถฟรีนะครับเมื่อก่อนจอด20 บาทครับ เดี๋ยวนี้จอดฟรีครับ เนี่ยมาจอดนี่ครับ ดูครับ ฟ้าครึ้ม ทำท่าจะโปรยปลายมาแล้วครับ นี่ครับ มีขายของมือสองครับ เปิด บริการทุกวัน 10 โมงถึง 20 น.ครับผม ของจากญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็สนใจมาหาซื้อได้นะครับ วันนี้มาทำธุระนะครับไม่ได้มาหาต้นไม้นะครับ ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าไปไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ค่ะทราบนะครับ วันนี้ก็มาแค่นี้นะครับ และขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม